ครับนี่เดี๋ยวผมจะพามาเบิงเจ้าไม้นะครับ จากนิลนี่ฟาร์มเขาใหญ่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับอยู่งานประกวดควายงามจังหวัดสกลนครนะครับ ปีนี้พี่ต่อเพิ่นก็เอาควายมาหลายตัวนะครับ มีเทิงรุ่นน้อยรุ่นฟันน้ำนมนะครับ
ขาท่านโดนไม่ต่อ
พี่พี่ครับตัวนี้แม่นเจ้าคิงคองแม่นบ่
ใช่ครับคิงคองครับ
เจ้าคิงคองลูกของเจ้าไม้
เจ้าไม้
อืม
อายุเก้าเดือนครับ
อายุเก้าเดือน
ครับผม
สูงหลายปานใดครับนี่
ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบประมาณครับ
เก้าเดือนสูงร้อยสี่สิบ
ครับ
ปา
เก้าเดือนกับจักมือนี่ล่ะเก้าเดือนยี่สิบมือนี่มั้ง
ครับ แม่เพิ่นได้เอามาบ่มื้อนี่
มาอยู่ครับไปอาบน้ำ
อ๋อไปอาบน้ำยังยังบ่ทันมา
ครับผม
นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องอาจจะเห็นแบบๆที่ผมลงคลิป คลิปสั้นนะครับ ตอนอยู่งานมันแก้วบอระบือนะครับ อ๋อ ตัวนี้ชื่อว่าจอนจอนนี่ ลูกของรุ่งเพชร เดี๋ยวผมจะรีวิวไปเบิ้งเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ควายดังๆกะมีหลายช่องเพิ่นทายทำประวัติเพิ่นไปแล้วนะครับ จังเจ้าไม้นี่นะครับยุคอก นิลนี่ฟาร์มเขาใหญ่ของพี่ตอนะครับ เอาเดี๋ยวพามาเบิ่งควายนุ่มน้อยนะครับ พี่ตัวนี้ซื้อว่าจังไดครับนี่
หนึ่งอุบลครับ
หนึ่งอุบล
ครับผม
เพิ่นใจจักปีแล้วครับ
อันนี้ สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือน
สามเดือนสิบห้าเดือนครับ
โอ้เป็นลูกของตัวไหนครับ
เบิ่มพันล้านครับ
อืม
เบิ่มพันล้าน
ลูกของเบิ่มพันล้านนะครับ เมื่อนี้เอามาโชว์หรือเอาเขามาประกวดครับพี่
ครับนี่ครับ
ฮะ
ประกวดพันน้ำนมครับ
ประกวดรุ่นฟันน้ำนม
ครับผม
ฟาร์มเฮาอยู่บ้านไหนครับตำบลไหน
อยู่อุบลครับ
อยู่อุบล
อุบลครับ
ตามป้ายนั่นเลยแม่นบ่ครับเนี่ย
ควายงามขามใหญ่ครับ
ควายงามขามใหญ่บ้านขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เอามาจากตัวพีเมื่อนี่
เอามาสามครับเพิ่นเข้าไปประกวดละสอง
โอ้
อันนี้พันน้ำนมเพศผู้ยังบ่เข้าไปครับ
ครับผมครับ
เพศเมียไปก่อน
นี่นะครับ ลูกเบิ่มพันล้าน เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ พี่ครับตัวนี้ซื้อว่าจังไดครับนี่
สยามครับ
ดาวสยาม
ครับผม
เข้ามาจากจังหวัดไหนครับนี่
มาจากอุดรครับ
จากอุดรนะ
ครับผม
อำเภอไหนครับ
อำเภอกูแก้วครับ
ครับผม เป็นควายสายใดเนาะครับนี่
สาย เป็นลูกของเสียทองคำเสียทองคำครับ
เป็นลูกของเสียทองคำเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งป้ายนะครับนี่ เป็นลูกของเสียทองคำนะครับ เป็นหลานของแสนอุทัยนะครับ สูงหลายปานใดครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบแปดครับวัดมือเสาวัด
สูงร้อยห้าสิบแปดจักเดือนแล้ว
สองปีสี่ครับ ปีสี่
สองปีกว่า มื่อนี้เฮามาประกวดบ่ครับนี่
ครับเอามาประกวดครับ
นี่นะครับ เบิ่งโครงสร้าง รูปร่างเพิ่นนะครับ เป็นควายดาวรุ่งที่ รูปร่างงามสมส่วนนะครับ จากจังหวัดอุดรธานีเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตัวใหม่นะครับพี่ขอบคุณหลายๆครับ เอาเดี๋ยวจะพามาเบิ่งพ่อพันธุ์ควายอีกตัวหนึ่งนะครับ
อ่า
พี่ครับตัวตัวนี้ชื่อว่าจังไดครับนี่
ตัวนี้ชื่อเจ้าตะวันฉายนะครับ
เจ้าตะวันฉาย
ครับ
จากฟาร์มใดครับนี่
อ่าฟาร์มบ้านไร่เพชรภูเขียวครับจังหวัดชัยภูมิ
อ๋อบ้านไร่เพชรผู้เขียว
ครับ
ผมได้ข่าวว่ามีเจ้าเพชรดำอยู่หัน
ใช่ครับถูกแล้วครับ
แต่เจ้าเพชรดำได้มาบ่มื้อนี้
เพชรดำไม่ได้มาครับเอาวันนี้เอาตะวันฉายมาประกวดพอดี
เอาตะวันฉาย
ครับ
นี่นะครับจากไร่อีหยังก็ครับ
ฟาร์มบ้านไร่เพชรภูเขียวครับ
ฟาร์มบ้านไร่เพชรผู้เขียวอยู่อำเภอ
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ
จังหวัดชัยภูมินะครับชื่อว่า
เจ้าตะวันฉายครับ
ตะวันฉายคนละตะวันฉายก็เสียโจนะครับ
ครับตัวนี้เป็นตะวันฉายฟันน้ำนมครับ
อ๋อตัวนี้ตะวันฉายรุ่นฟันน้ำนม
ครับ
ตะวันฉายของเสียโจนั่นคือ
อ่ารุ่นรุ่นรุ่นใหญ่วันนี้มั้งครับ
รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่นะครับ มีตะวันฉายสองตัวนะครับ เอฟ ซี พี่น้องพ่อพันธุ์ควายไทยเดี๋ยวนี้นะครับ
ครับ
มีรุ่นใหญ่กับรุ่นน้อยนะครับ
ครับตัวนี้เป็นลูกของอ่าแม่ไม้ทองสอมีสุวรรณ
เพิ่น ครับ
กับพ่อคือเจ้าบิ๊กอุทัยครับ
อ๋อ เดี๋ยวให้เบิ้งหน้าเบิ้งกะโหลกวงเขาเพิ่นนะครับ อู้ อ่ะ
ไอ้ลงสนามเหรอ
นี่นะครับอีกหนึ่งตะวันฉายนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นมีน้ำเชื้อหรือยังครับนี่
ตอนนี้มีแล้วครับ
ชุดละเท่าไหร่ครับ
อ่า ตอนนี้งานสกลเราให้ชุดละห้าพัน
ห้าพัน
แล้วก็สิบสองหลอด แล้วก็เดี๋ยวหลังงานสกลจะขึ้นเป็นชุดละหมื่นครับ
หลังจากงานนี้แล้วจะขึ้นเป็นชุดละ
ครับ แต่ถ้าใครจองในงานสกลให้ห้าพันเท่าเดิม
ให้ห้าพันเท่าเดิม
ครับ
เอาถ้าจองโทรมาขอเบอร์โทรพี่ไปเนี่ยครับ
อ่า เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งครับ หกสามเก้า เจ็ดแปดแปดเจ็ดครับ
ซื้อซื้ออย่างครับ
เสี่ยกั๊กครับ
เสียกัก
ครับ
โทรมาหาเสียกักได้เลยนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับชุดละห้าพันหลังจากงานนี้แล้วนะครับขึ้นเป็นชุดละหนึ่งหมื่น
ครับผม
สิบแถมสอง
ครับ สิบสองหลอดครับ
สิบสองหลอดนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับมีบริการผสมตัวบ่ครับควายตัวนี้
ตอนนี้ยังครับ เพราะน้ำเชื้อไม่พอครับ
น้ำเชื้อไม่พอตอนนี้เฮาคือรีดน้ำเชื้อ
ครับ ครับ
ให้เกษตรกร
ครับ
เพิ่นก็เลยต้องการพักฟื้นร่างกายนำ
ครับ
งดรับการโค้มตัว
ครับ
ครับผมครับนี่คือข่าวล่าสุดจากตะวันฉายจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมินะครับพี่ซี่พี่น้องครับผมจะพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์ควายตัวใหม่ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งพ่อพันธุ์ควายอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่งานจังหวัดสกลนครอีกนะครับพี่ซี่พี่น้องครับนี่นะครับพี่ซี่พี่น้องครับเจ้าเป็นหนึ่งบ่ครับ
ครับผม
จะเป็นหนึ่งเพิ่นเป็นลูกของตัวไหนครับนี่
ลูกบัวขาวครับผม
ลูกบัวขาว
แม่เป็นสายเพชรอุดรครับผม
แม่สายเพชรอุดร
ครับผม
โอ้ข้อตันจื้อลือเลยสูงหลายปานไหนเนี่ยครับพี่
ร้อยหกสิบห้าบวกครับ
สูงร้อยหกสิบห้าบวกหน้าตาคือเพชรอุดรอยู่ดิเนาะ
ครับผม
ตาแต้มแก้มจ้ำเพชรอุดรผมก็เห็นแต่ในรูปถ่ายดอก เอฟ ซี พี่น้องครับเกิดเพราะท่านนะอันตอนนี้เขามีน้ำเชื่อบ่ครับพี่
นี่ครับผม
ชุดละเท่าไหร่ครับ
ชุดละ สามพัน บาท สิบสอง โดสครับผม
ครับผม
ครับผม และก็สนใจผสมจริงก็ติดต่อได้อยู่อำเภอนาคูนะครับ ติดตาม เฟซบุ๊ก ต.ปิยะฟาร์มได้เลยครับผม
ต.ปิยะฟาร์ม
ครับผม ภาษาไทย ต.ปิยะฟาร์มครับผม
ติดต่อทาง เฟซบุ๊ก นี่ได้
ครับผม ครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์แปดสาม ครับ สองแปดเก้า สี่สามหนึ่งสาม ครับผม
ครับผมพี่ซื้อ
อ่า ตั๊กครับผม
พี่ซื้อตัก
ครับผม
นะครับนี่ผู้ใดอยากได้ควายงามสายเพชรอุดรบ่ครับ
ครับผม
สูงหลายปานใดกว่าพี่
ร้อยหกสิบห้าบวก
สูงร้อยหกสิบห้าบวกหนักหลายปานใดครับ
อ่า ตันสามแปดสิบโลครับ
ตันสามแปดสิบโลนะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ กิโลกรัมนะครับนี่นะครับส่วนสูงของควายกับเจ้าของควายเดี๋ยวผมจะถอยออกมาอีกนะครับจะได้เบิ้งเต็มเฟรมเลยนะครับว่าเปิ้นงามซ้ำใดสูงเง่าซ้ำใดเง่าสมส่วนนะครับเง่าโตลึกนะครับโอ้ ผู้ใดมีแม่พันธุ์ควายหน่อยๆเอาตัวนี้ไปปรับโครงสร้างได้เลยนะครับ มื้อนี้เฮาเอาควายมาจากตัวครับพี่
เอามาสองตัวครับผม
สองตัวมีตัวใดอีกครับ
มีเป็นต่ออีกตัวหนึ่งครับ
เจ้าเป็นต่อใสครับเจ้าเป็นต่อ
ครับ อ่า เอา เอา
นี่นะครับอีกตัวหนึ่งของต.ปิยะฟาร์มเนาะพี่
ครับผม
ซื้อว่าจังไดครับตัวนี้
เป็นต่อครับผม
เจ้าเป็นต่อ
ครับ
เจ้าเป็นต่ออายุจักเดือนเนาะครับนี่
อ่า สองปีสามเดือนครับผม
สองปีสามเดือน สูงหลายปานไหนครับ
เอ่อ ร้อยห้าสิบบวกครับ ประมาณร้อยห้าสิบสามนี่แหละครับห้าสิบสาม
อู้ อู
ห้าสิบ้สี่ครับ
อันนี้ก็งามนะครับงามสมส่วนเลย เอฟ ซี พี่น้องครับ เบิ่งทายืนเพิ่น เป็นลูกของ
ลูกดาวซีพีครับผม
ตัวไหน ลูกดาวซีพี
ครับผม
แม่แม่เพิ่นเหรอครับ
แม่ใบเข่าครับ
ครับผม
แม่ใบข้าว
ใบเข่านี่เป็นควายสายไหนครับ
ควายอีสานบ้านเฮาล่ะครับ
ใบเข่าเป็นควายอีสาน
ครับผม
ดาวซีพีเป็นควายสายไหนพ่อ
สายอุทัยครับผม
สายอุทัย
ครับผม
เจออีกแล้วนะครับควายสายอุทัยบวกสายอีสาน นะครับโค้งสางไงบวกกับหนังหนาซายไง จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับตาแต้มแก้มจ้ำวงเขาทรงขั้นซ้อนนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ อันนี้ เพิ่น มีโครงการสิรีดน้ำเชื้ออีกโดนบ่ครับ
อ่า กำลังว่าจะรีดครับ เพราะว่าเพิ่นผสมได้แล้วครับ
อ๋อเพิ่นโค้มตัวได้ได้แล้ว
ผสม ครับผม แล้วก็เพิ่นผสมได้ตั้งแต่อายุสิบห้าเดือน สิบสี่
โอ
สิบห้าเดือน้ตอนนี้ลูกเกิดมาแล้ว อยู่คอกมีสองตัว
โอ้เพิ่นมีลูกแล้วสองตัว
ครับผม
ยกคอของพี่ต.ปิยะฟาร์ม
แม่นครับ
เป็นตัวแม่หรือตัวตัวผู้ครับลูกเพิ่น
ตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวแม่ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งมัน้เป็นลูกครึ่ง
โอ
แม่ แม่ไปจับพลบัตรอะครับ
โอ้
เอาสวัสดีหน่อยเด้อ
เนี่ยครับควายฝึกหัดสอนได้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ฝากเจ้าเป็นต่อเนาะครับ
ครับผม
เจ้าเป็นต่อเป็นดีควายตัวหนึ่งนะครับที่หูเชื่องสายพันธุ์ดี นะครับทั้งสายพอสายแม่เพิ่นมีผลงานแล้วพี่น้องอยากได้แนวอยากเอาไปโค้มตัวตอนนี้ก็
ครับ ราคาเกษตรกรเลยครับ
ติดต่อได้
ผสมโคมโตกับสองพันห้าครับ
สองพันห้าโค้มตัวนะครับ
ครับผม
เอฟ ซี พี่น้องครับซ้ำให้จนติดเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ที่น้ำเชื่อจังสิมีโครงการอนาคตให้เพิ่น
ได้ครับเดี๋ยวถ้ารีดน้ำเชื้อแล้วก็สิแจ้งให้ทราบทาง เฟซบุ๊ก นะครับ
ทางเฟซบุ๊ก
ต.ปิยะฟาร์มครับผม
ต.ปิยะฟาร์มทาง เฟซบุ๊ก ของของพี่
ตักครับผม
ของพี่ตะนะครับผมขอทวนเบอร์โทรพี่อีกรอบนะ
ศูนย์แปดสามครับ
ครับ
สองแปดเก้า
ครับ
สี่สามหนึ่งสาม ครับผม
ครับผมครับ
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับครับพี่ตะครับครับผมครับ
ครับขอบคุณครับผม
เอาเดี๋ยวพามาเบิงควายเผือกอีกตัวหนึ่งนะครับ พี่ตัวตัวนี้เป็นลูกของ
แก้วฟ้าครับ
เป็นลูกของแก้วฟ้า
ใช่
ชื่อ
มังกรฟ้า
ชื่อมังกรฟ้า
ครับ
สูงหลายปานไหนพี่
ประมาณร้อยหกสิบ
ประมาณร้อยหกสิบ อายุเหรอพี่
อ่าสามปีกว่า
สามปีฝ่า
จะเข้าสี่แล้วนะ
อ๋อโทษนะเอ่อ
ฟัน ฟันแท้สองคู่
พันแท้สองคู่
ที่จะเข้าวันนี้
เอ่อฟาร์มของพี่อยู่จังหวัด
อุทัยธานีครับควายนาคาเฟ่
ไม่ อ๋อมาจากควายนาคาเฟ่
บิ๊กบัฟฟาโลฮะ
โอ้เดี๋ยวผมจะเบิ้งอัตลักษณ์นะครับเป็นลูกของแก้วฟ้า พ่อพันธุ์ควายเผือกอันดับหนึ่งของโลกนะครับหรือว่าของประเทศไทย นะครับเพราะว่าในวงการควายก็ถือว่าควายไทยนี่อันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ตัวนี้นี่มีน้ำเชื้อหรือ
มีแล้วครับ
น้ำเชื้อชุด
อ่า ชุดละห้าพัน
น้ำเชื้อตัวนี้ชุดละห้าพัน
ใช่ครับ ก็จะประสานน้ำเชื้อได้ที่หมอวุฒิ
ครับ
หมอวุฒิก็เป็นหมอหมอฉายาหมอเทวดาของอุทัยธานีนะ แล้วก็อีกคนก็เก๋ชัยนาทปิยรัตน์ฟาร์ม
ครับผมครับ
ที่ที่จำหน่ายน้ำเชื้อ
ครับผม
ครับ
จากข้อของ
อ่าบิ๊กบัฟฟาโลควายนาคาเฟ่อุทัยธานี
ครับผมครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งให้ เอฟ ซี พี่น้องติดต่อตาม เบอร์โทรตามป้ายนี่ได้เลยนะครับนี่ Big Buffalo ควายนาคาเฟ่นะครับ เอาเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ สี่นะครับหรือติดต่อหมอวุฒิได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า เจ็ด หก หก ศูนย์นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เอาเดี๋ยวพามาเบิงควายหนุ่มหน่อยอีกตัวหนึ่งนะครับ พี่นี่เป็นควายสายพันธุ์ไหนครับเนี่ย
ว่าสายพันธุ์เนี่ยเดี๋ยวเฝ้าไข่ควายเพิ่นซื่อๆเพิ่นนั่นเอาควายตัวประเภทเมียไปเข้า ไปเข้าประกวดแล้ว
อ๋อเพิ่นเอาไปเขาประกวดพ่อก็เลยเบิ่งดูแลไว้ก่อน
เออได้ได้ดูแลควายท่าเพิ่น
อ๋อ
มัน
ครับผม
สายพันธุ์ใดผู้เจ้าของเพิ่นไปเพิ่น
ครับผมครับ
เนี่ย
เอ่อพ่อเพิ่นดูแลดูแลควายชั่วคราวนะครับเพิ่นอาจจะให้ข้อมูลได้บ่ละเอียดนะครับ เดี๋ยวกราบขออภัย เอฟ ซี พี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม นี่พามาเบิ่งควายอีกตัวหนึ่งครับพี่ตัวนี้เป็นควายตัวแม่หรือตัวผู้ครับเนี่ย ตัวผู้ชื่อว่าจังไดครับควายตัวนี้
ข้างเผือก
ชื่อว่าจังไดก็ครับ
ข้างเผือก
ช้างเผือก ครับเป็นสายไหนครับลูกของตัวไหน
ลูกของแก้วฟ้า
ลูกของแก้วฟ้า นี่นะครับจาก บุญเกิดฟาร์มนะครับ
เจ้ายิ่งใหญ่
เจ้ายิ่งใหญ่ อำเภอหน้ากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เอาเดี๋ยวพามาเบิ่งควายนุ่มหน่อยอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ซื้อไว้จังไหนครับพี่
เก้ามงคลครับ
ที่ว่าเก้ามงคล
ครับเก้า
เป็นลูก
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกของเก้าเจริญ อายุจักปีละพี่
สองปีครับสีทอง
สองปีสูงหลายเป็นไหนครับ
ร้อยห้าสิบสองห้าสิบสาม
หน้าตาเป็นสมงามแต่รูปร่างสมส่วน นี่นะครับลูกของเก้าเจริญ แม่เพิ่นเป็นสายไหนครับ
แม่เป็นแม่เป็นพ่อใหญ่เป็นป่านสุรินทร์ครับแม่เป็นลูกป่านสุรินทร์
โอ้นี่ก็
แม่มงคลลูกป่านสุรินทร์
อันนี้ก็สายปานสุรินทร์ทางแม่นะครับ แต่ว่าโดยตรงเลยคือเป็นลูกของเก่าเจริญ ฟาร์มเฮาอยู่จังหวัดไหนครับนี่
จังหวัดยโสธรครับอำเภอ
อำเภอไหนครับ
อำเภอกุดชุมครับ
อำเภอกุดชุ่มจังหวัดยโสธรนะครับ อันนี้เอามาประกวดหรือโชว์ครับเนี่ย
เอามาประกวดครับ
รุ่น
ฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนมนะครับ โอ้งามคักนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เฮาเอาควายมาจากตัวครับ
เอามาตัวเดียวครับ
เอามาตัวเดียว ก็ขอให้โชคดี
ครับผมขอบคุณครับ
นะครับ ครับผมครับ เดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวจังพาไปเบิ่งควายตัวต่อไปเรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินนำนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับครับขอบคุณหลายๆครับ